เดี๋ยวนี้
เป็นอีหยัง
โอ้
โอ้ยสิบ่ได้กินดีดอก
ย
โอ้ยมื้อนี้ดังไฟ ต้มผักจำแจ่วก็น่ากินง่ายๆดอกผู้เฒ่าอยู่เฮือน กินเนื้อกินอันนี้หลายก็ติดท้องติดใส่ ย่อยยาก อืมดังไฟต้มผักสู่ อีแม่กินก็น่าตำแจ่วบองแซ่บๆบ่ายกับเขาวโอ้ยไฟลวกมือกูห่าง โอ้ยนี่ละลวกผัก อืม ลวกผักแซ่บๆจำกับแจ่วบอง อาหารบ้านเฮา โอ้กวนดีเว้ยมื้อนี้ ง่ายง่องแห้ง อืม
ว้าย
อามา
อิหยังล่ะเท่านี่
นั่นแม่อุ้มไว้เฮ็ดหยังก็เดียนอามาให้กูกินแน่ติล่ะ
โว้ยไปกินอิหยังเงินเจ้าก็มีตัว
กูเอาอีกล่ะคันก็กินเหล้าเงินกูเงินมึงโหลดได้มึงนี่
เฮ้ยบัดยามลูกเคยขอก็บ่ได้
เฮ้ย มึง มึงละมึงอย่าสิขี้ที
สิคิดที่อิหยัง
อันของกินแล้วเมาจังไดจังหูขี้ทีจังไดจังหูแพงอามาให้กูกินเดียวนี่
กินอีหยัง
เว้
มันมีน้อยๆ
ยกูสิ
มันมีน้อยๆนึง
กูสิเว้าสู่อีนางมันฟังอยู่บักอันนี้กี่ทีเหล่ากูสิว่า
มันมีน้อยๆนึง
มึงมึงมึง เอามา โอ้ยสำนันหนึ่งก็เอามาเป็นหยังเดียวนี่แหม่
มา บ่ มันหยังสิกินหยังมากมายแท้
โอ้ยมึงเฮ็ดคือคนเมาแห้งได้มึงนี่แหม่มึงกินเบิดจังสิเมิดขวดน่ะมันสมควรเมามึงน่ะ มาเอามาหำเอามา
เอามันเป็นอี
อิหยังอีก
มึงอย่าสิแพงไรหน้าแหม่ห่วย
หยังแม่เฒ่าก็ลูกเขยเดี๋ยวนี้คือคักคือแน่แท้
กูไม่ได้เมาคือมึงได้เอามาเดี๋ยวนี้
ฮะ มันเป็นอีหยัง
โอ้
โอ้ยสิบ่ได้กินดีดอก
ย
เป็นอีหยังเดี๋ยวนี้สิตายแต่น้ำเหล่าทั้งแม่เฒ่าทั้งลูกเขยแท้เนาะ
กู กูว่า แล้วเห็นบ่น่ะนะ
บ่ต้องกินมันดอกเขามือนี่น่ะเบิ่งแน่
แต่ถิ่มไปโหลดกูบ่อยากดอกอันจังสัน
ข่อยบอกแล้วว่าอย่ามาเอาน้ำข่อย
เฮาละอุตส่าห์เฮ็ดแนวกินท่า
กูสิกินเหล้านี่นะเที่ยวนี่แหมเบิ่งมันไปหาเหยียบ ของเขาจนมาเพ่พังกูบ่ได้อยากได้นะหมู่นั่นน่ะ
สิตายจะน้ำเหล่าทั้งแม่เฒ่าทั้งลูกเขยเบิ่งแน่สิได้กินบ่เช้านี้
บ่
มึงยังบ่ทันให้กูอีกอยู่นะ
แรงนี้น่ะ นั่น
บ่
ยังยังบ่ยัง
โอ้โอ
ยังบ่เศร้าอีก
้บักนี่แหม่
ตายมันต้องกินหัวมันดอกเบิ่งแน่
มึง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 
อุ้ยกินหยังล่ะมื้อแรงบาดนี้ ต้องกินดอก